เคยมีคนเป็นลมไหม
มีค่ะ มีค่ะ
เนี่ยเกือบเหมือนกันนะกี้เนี่ย
แต่เอื้อมจะดูอาการออก ถ้าคนเป็นลมอ่ะเขาจะไม่มีเสียง เขาจะเงียบ เขาจะหาว เล็บพอเราเริ่มอายุ ที่จะเพิ่ม เล็บมันจะหนา ถ้าเกิดเล็บหนาก็พยายามตะไบหน้าเล็บให้บางลงนะคะ
พี่เนี่ยเล็บหนาตั้ง 56แล้วไง
ใช่ค่ะ นั่นแหละ พอเล็บหนาทีนี้เล็บมันกด พอกดมา มันก็จะทำให้กลายเป็นหนังก้อนได้ วิธีการดูแลก็คือหาตะไบโฟมอะค่ะ ขัดหน้าเล็บให้บางลง เพื่อที่ไม่ให้เล็บมันหนาเนี่ย อย่างนี้คือเล็บหนา
อืม
พอเล็บหนามันก็จะกดนะคะ พี่ไปหาตะไบโฟม ตะไบโฟมเนี่ย ตะไบอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันบางลงเนี่ย ทำอย่างเงี้ย
แต่ก่อนไม่หนาเลยนะเล็บ
ก็
อายุเยอะแล้วเป็น
พอเริ่มอายุมีอายุเพิ่มขึ้นหรือกินยา มากก็เล็บก็จะหนา
กินยาเป็นขนมเลย
ใช่ไหม
ใช่
อืม สวัสดีค่ะ เห็นเธอมาแล้วพี่ตื่นเต้นทุกทีเลย นั่งก่อน นั่งตรงโน้นเลยเหรอ หนึ่ง สอง อึ๊บ
โอ้ย
แน่น
อืม ยำถ่ายรูปไหมคะ
เออ ให้ถ่าย หนูจ๋า
ถ่ายแล้วส่ง
หนูถ่ายแล้วก็ส่งมาให้
ถ่ายรูปทั้งสองเท้าค่ะ ถ่ายรูปทั้งสองเท้า
พี่เอื้อมทางเฟซ
ส่ง ส่ง
อันนี้ไม่มีเท่าไหร่
แช่เลยค่ะ
อ่ะพี่จับดูโล่งไหม
ง่วงค่ะ